ครับวันนี้เรามาดูต้นยางนาที่ปลูกไว้ในร่องยางครับร่องยางพารา นี่ครับ โตแล้วนะครับ สองปีได้นะครับ น้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับทนน้ำยางนานะครับ ปลูกไว้ประมาณ ยางนาประมาณห้าสิบต้นนะ กำลังโตท่วมหัวแล้วนะครับ ปลูกแซมในร่องยางนะครับ ยังไงก็ ขึ้นแน่นอนครับ ดูครับต้นนี้ ท่วมหัวแล้วนะครับ ประมาณ สองเมตรกว่าแล้ว กำลังปลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกปีหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงครับขอบคุณครับ